สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะเมื่อนี้น้องเล็กกับเยลินสิไป อ่าน บ้านได้ยังไปนั่นน้องเล็ก
อ๋อมีดอกไม้ไปฝากเจ้าของแล้วก็เหล้าอยู่
ได้ดอกไม้ เอายกขวดไว้เบิ้ง ได้อีหยังไป
ไม้ไป
เออ
แล้วก็
ได้ไว้ขวดหนึงแล้วก็แนวกินอยู่ในนั้นนะคะ
มีไวน์แดงไปหนึ่งขวดหนึ่ง แล้วก็พี่ลินเอากระเทียมไปฝากเขาด้วยกระเทียมป่า หรือว่ากลิ่นแรงอยู่บนรถ
<laughs> แล้วก็สิเป็นเงินสดใส่ ซองจดหมายไปให้หมู่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือ วัฒนธรรมของคนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนบ่รู้ว่าทางอื่นสิเป็นแบบใดเนาะแต่ว่า
ทางที่ข้างนอกเขาก็มีจัดกันกันที่เมืองนอก
แต่น้องเล็กกับอันยายลินนี่ ปกติสิเฮ็ดกับข้าวไปแจมบ้านเพื่อนนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ยายลินปวดหัวไหล่ยายลินเฮ็ดกับข้าวบ่ได้
ก็เลยต้องช่วยแชร์เงินออก
ก็เลยเอาเงินใส่ซองคนละ10 ปอนด์เพื่อซอยออกค่ากับข้าวให้เพื่อนนะคะค่ะ
อยู่ที่นี่มันไม่มีฟรีหรอกมันต้องช่วยกันออกค่าใช้จ่าย
ทุกสิ่งทุกอย่างซอยกันค่ะ พี่น้องคะนี่คือวัฒนธรรมของคนไทยที่ไป เวลาเพื่อนชวนไปงานปาร์ตี้ต่างๆนะคะก็สิเป็นถือเครื่องดื่มถือ
สังสรรค์
อันนั้นอันนี้ไปคือเฮาไปอันบ้านคนไทยเฮานี่ล่ะพี่น้องซอยเหลือกันนะคะค่ะมื้อนี้ยายลินกับน้องเล็กก็ ถูกเพื่อนเชิญมาบ่ได้ไปงานอันปาร์ตี้เป็นปีๆ2ปี 3 ปีได้แล้วนะพี่น้องค่ะ
เชิญ โอ้ตั้ งแต่โควิดนะ แต่โควิดอะ
ค่ะ ปกติงานช่วงเทศกาลแบบนี้ยายลินกับน้องเล็กสิไปวัดไทยนะคะสามีน้องเล็กสิพาไปแต่ว่าปีนี้อันงด
แต่แล้วแต่
ค่ะบ่ได้ไปกะเลยไปอันงานปาร์ตี้ของบ้านเพื่อน เดี๋ยวยายลินสิถ่ายบรรยากาศ ในงานปาร์ตี้ของคนไทยในวันสำคัญช่วงเวลาดีๆ มาให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะ เดี๋ยวรับชมกันเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เจ้าของบ้านพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยดีใจมายามกัน
คุณใจจ้า ผู้เจ้าของบ้านเนี่ยละอันเล่าใหญ่บ้านมาใหม่พี่น้องจ๋าในครัวบ้านเราครัวคนไทยก็สิเป็นซี่ล่ะพี่น้องกำลังนึ่งข้าว
โอ้
เออ อันนี้นึ่งอีหยังเธออยู่ในหม้อ อยู่ในหม้อซึ่งแหม
หนึ่งอันนี้หนึ่งกุ้งจ้า
ป๊าดพี่น้องจ๋าพุ่นน่ะเราเฮ็ดแนวต้อนรับขับสู่หมู่พวกดี
หนึ่งกุ้งสองกุ้ง
ดี อู
อัน้นี้ต้มมันนั่นต้มเอ็นต้มเอ็น
เออเราก็สิเฮ็ดแนวกิน มื้อนี้มาเขาครัว เฮ็ดแนวกินซอยหมู่พี่น้องจ๋า อันนี้คืออีหยังในกระทะนี่เธอ
อัน
ลาบอีหยัง
ปลานิ่นปลานิ่นข่อยซับแล้วเขาก็ผัดให้มันกรอบ
อ๋อ ปื๊ด คือเป็นตาแซ่บแท้ <laughs> สิล่ะพี่น้องอันชีวิตในต่างแดน ยามมาหากันกะเขาครัวเฮ็ดแนวกินซอยกันพี่น้องจ๋า เราย้ายบ้านมาใหม่ บ่ทันได้ลงตัวซ่อมแซมไปเทื่อละอันเทื่อละหม้อง
แม่นบ้านกำลังซ่อมอยู่ เฮ็ดไป เฮ็ดไปเป็นขั้นตอน
สาวใจอยู่จังหวัดใดเกาะ
อยู่ขอนแก่นจ้า
คนขอนแก่นอำเภออีหยัง
อำเภอบ้านไผ่ค่ะ
ว้า ยสาวขอนแก่น อำเภอบ้านไผ่พะนะพี่น้อง
อยู่บ้านไผ่บ้านไผ่เมืองโคน
อันใช้กระซ้อนนั่นไหมมาจากขั้นรุ่นนั่นอันนั้นละเฮาสิซิม
ตอน
เปิดคือไงแท้
ตอนลูกกันซื้อให้
เอาแซ่บตลอดเธอ
แซ่บปะ ใส่บักม่วงสม
พอละ
เด้หอม จะเห็นหอมบ่
พอละนี่เห็นไหม
เอออยากใส่เท่าใดก็ใส่ลงไปเลยตามใจชอบ
เจ้าหั่นว่าจะใส่แนวอื่นนำบ่หรือจั่งใด
ก็สิใส่ลาบหมูนี่ล่ะ หลายอยู่จะอยากใส่ก็ใส่โลดหอมหลายอยู่
แล้วเฮ็ดกับแนวกินแซ่บๆเด้อพี่น้องจะเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นตำบักหุ่งนี่โอ้ แซ่บยายลินกับเราบ่ได้พ้อกันเป็นบ่แม่น2 ปีแล้วบ่ใจ สอง
เอาเห็นเจ้าพ่อแบบอยู่งานไทยพี่ไก่
เห็นกันแวบๆอยู่นำงานไทยก็ได้เอิ้นใส่กันบ่ได้นั่งกินข้าวนำกันโดนแล้วเด้พี่น้อง ค่ะ
นานๆเนาะ
เขาเอิ้นอิหยังก่อนนี่ลาบปลานิลว่าติ
จ้าลาบปลานิ่ม
อู้ลาบแบบสุกพี่น้องจ้าแล้วเฮ็ดเป็นตาแซ่บของเราจ้ะพี่น้อง เจ้าของเฮ็ดเจ้าของชิมเองเนาะ พี่น้องจ้านี่คืออาหาร ลาบหมูฝีมือยายลินค่ะพี่น้องคะมื้อนี้อันเพื่อนใจให้ยายลินเขาคั่วนำอันนี้ก็สิเป็นต้มแซ่บ เนื้อนะคะยายลินบ่กินเนื้อแต่ว่าเฮ็ดให้ได้อยู่ อันนี้ก็คือลาบปลานิล มีกุ้ง อันนี้ก็ตำบักหุ่งนะคะค่ะ เครื่องผักต่างๆข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องจ๋า ค่ะกะ ผู้ใดมาก่อนก็กินก่อนพี่น้อง <laughs> ผู้ใดมาที่หลังก็กินที่หลังพี่น้องจ้ะก็สิมีขนมเส้นข้าวปุ้นเนาะค่ะเนาะก็สิมีผักแก้มต่างๆ ก็สิมีเครื่องดงเครื่องดื่ม อันนี้สาวนครสวรรค์ พบรักที่ปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ <laughs> ค่ะนี่ล่ะค่ะตอนยังมาทันได้มาครบเหมือนกันหมดสุคนเด้อพี่น้องแต่ว่าอันผู้ใดมาก่อนก็สิกินก่อนนะคะ อาหารการกินอู้อลังการอยู่ดอกค่ะชีวิตคนไทยในต่างแดนเนาะค่ะเนาะ พี่น้องกินข้าวนำกัน มาแล้วเจ้าภาพมื้อนี้มาก่อนกินก่อนพี่น้องจ๋า <laughs> พาเจ้าภาพกินข้าวก่อนพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อกินข้าวนำกันนะคะ ไผมาก่อนกินก่อนมื้อนี้ น้องเล็กกำลังจัดดอกไม้ พระล่วง <laughs> กำลังจัดดอกไม้ดอกหยัง ค่ะนี่คือ วัฒนธรรมสรงน้ำพระของ เจ้าของบ้านคุณใจนะคะเราก็เชิญมา สงกรานต์บ้านเราพี่น้องค่ะชีวิตต่างแดนบ่ได้ไปวัดก็สิสรงน้ำพระอยู่บ้านจั่งซี้ล่ะค่ะ อันมื้อนี้บ่ทันได้มาหลายคนเด้พี่น้องมีพออเจาะแอะแจะสะก่อน
ยังไม่มาเยอะ
<laughs> อืม
พี่ก่อนพี่เป็นผู้ใหญ่พี่ไปก่อน โอ้ยมือสั้นสั่น
อ๋อ
เรียบร้อยแล้วเพิ่นเอากัน
สองสาวนี่ชุดเข้ากับเทศกาลเลยอ่ะ
เจ้าอะ ไปเสร็จแล้วแล้วก็ส่งออกมา
เอาเธอส่งเหรอ
เออ
ต้องยืนส่งป่ะนี่เพราะเดี๋ยวเห็น
โอ้ย
ยืนรวด
จะเหาะก็ได้
ไหนอะเว็บหนูบุหรี่หนู
เอามาอยู่นะ
สรงพระ อยู่ในบ้าน <laughs> นั่งดีโพดถึงพากันมาปูสาดนั่งตากแดดกินข้าวซุ่มกันพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้สู่ผู้สู่คน มาเด้อกินข้าวว่าสั่นอยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คนเนาะ อันนี้กะ
อยู่ดีอยู่ข้างบ้านไม่แห้งจักเทีย
<laughs> อันนี้เจ้าบ้านเด้อนี่เจ้าบ้าน อาจารย์ย่าพุ่นกันเล่าก็มาจากลอนดอน อันนี้ครูนบครูสอนภาษาอังกฤษเรามาอยู่ประเทศอังกฤษหลายปีแล้วผู้ใดเรียนบ่ได้บ่ถือบ่ปองก็มาเรียนนำเล่าเด้อ ทางนั้นก็สิเป็นอัน <laughs> ก็สิเป็นเจ้าของร้านนวด คุณพูน <laughs> ทางนี้ก็ ครูมาจากเมืองไทยเฮาพุ่นละค่ะเมื่อนี้มากินข้าวซุ่มกันพี่น้องจ๋า สังคมคนไกลบ้านเนาะค่ะเนาะ นอกกินแนวอยากก็จังซี่ล่ะพี่น้องจ๋า มีสมพักสงพักเสียน ลาบก้อยซอยแซ่ค่ะแล้วก็ซุปหน่อไม้ส้ม มากิน มากินมาตุ่มมาโฮมกัน อันนี้เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านอยู่ฟังทั้งพุ่นกะ มีบาร์บีคงบาร์บีคิวพี่น้องค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะคือสภาพ ของ วันหยุด ช่วงสงกรานต์ปีใหม่ไทยเนาะค่ะเนาะมาตุ่มมาโฮมกันอยู่หม่องนี้ล่ะพี่น้องจ้า ค่ะ <laughs> ค่ะยายลินก็นำเสนอให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เห็นวิถีชีวิตในต่างแดนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็สิ ม่วนๆกินข้าวคุยกันถามข่าวถามข่าวกันตามประสา พ่อให้หายคิดถึงกันเนาะค่ะเนาะบางคนก็บ่ได้พ้อกันหลายปีพี่น้องจ๊ะค่ะคลิปนี้ก็ มีมาฝากมาต้อนพี่น้องหลายเติบถึงชีวิตในต่างแดนในมุมของ คนไทยไกลบ้านกินข้าวกินน้ำร่วมพากินปลาร่วมปิ้งเนาะค่ะเนาะค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ทุกๆการติดตามรับชมทุกเม่นทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ไอ้นกไม่ใส่เกี่ยวไป